ตอบคำถามนะคะในเรื่องของตัวอ่อนนะคะ เป็นตัวอ่อน day สาม กับตัวอ่อน day ห้า นะคะ มีแม่ๆก็ถามกันเข้ามา ซึ่งจริงๆคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยนะคะ แล้วก็เคยเคลียร์ไปแล้วหลายครั้งนะคะ ก็อาจจะมีผู้ที่ติดตามมาใหม่ๆนะคะ แล้วก็ยังเพิ่งจะเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์นะคะ ก็เลยมีคำถามเหล่านี้ซ้ำๆกลับเข้ามา เดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณแม่ถามเข้ามาว่าตัวอ่อน day สาม กับตัวอ่อน day ห้านะคะ คือเขามีทั้งสอง สอง day เลย มีทั้งตัวอ่อน day สาม แล้วก็มีทั้งตัวอ่อน day ห้า ตัวอ่อนตัวไหนมีโอกาสที่จะใส่แล้วก็ติด หรือว่าใส่แล้วสำเร็จมากกว่ากันนะคะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ทำ ICSI นะคะ หรือทำเด็กหลอดแก้วที่โรงพยาบาลรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ไม่มีภาพ ตัวอ่อนเนี่ยส่งมาให้ดูนะคะ แล้วก็ไม่ได้คัดโครโมโซมด้วยนะคะ ไม่ได้คัดโครโมโซมด้วย ซึ่งคุณแม่ไม่ได้บอกอายุครูก้อยมานะคะ ว่าคุณแม่อายุเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวกำลังให้แอดมินพิมพ์ถามเพิ่มเติม เราจะได้วิเคราะห์ แล้วก็แนะนำให้ถูกต้องนะคะ โอเค ใส่ตัวอ่อน day สาม กับตัวอ่อน day ห้า นะ ระยะไหนมีโอกาสติดสูงกว่ากัน แน่นอนนะคะ แน่นอนแล้วนะคะ ในทางสถิติทางการแพทย์นะคะ ที่มีการเก็บข้อมูลมาเนี่ยนะคะ ตัวอ่อน day ห้า นะคะ หรือตัวอ่อนที่เราเรียกว่าระยะ blastocyst เนี่ย มีโอกาสใส่แล้วติดสูงกว่าตัวอ่อน day สาม นะคะ มีโอกาสติดสูงกว่าตัวอ่อน day สาม เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาของตัวอ่อน day สาม กับตัวอ่อน day ห้า ครูก้อยจะให้ดูเริ่มตั้งแต่ตัวอ่อน day หนึ่ง อันนี้เป็นภาพตัวอ่อนของครูก้อยเองนะคะ ไม่ได้เป็นภาพตัวอ่อนของคุณแม่ท่านที่ถามเข้ามานะคะ เป็นภาพตัวอ่อนของครูก้อยเอง ตัวอ่อน day หนึ่ง ก็คือมีการผสมกันแล้ว เขาเรียกเป็นตัวอ่อน ทู พี เอ็น นะคะ คือไข่ผสมกับสเปิร์ม แล้วแม่ก็จะเห็นเป็นจุดสองจุดเนี่ยที่มันหลอมรวม อยู่ด้วยกันนะคะ เป็น two nucleotide คือมีการหลอมรวมสารพันธุกรรมกัน อันนี้คือเป็นตัวอ่อน day หนึ่ง ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่ามีการปฏิสนธิเกิดขึ้น คือปฏิสนธิติดเป็นตัวอ่อน ก็คือเอาเซลล์ไข่มา เอาเซลล์สเปิร์มของพ่อมา เอาสเปิร์มของพ่อมาเจาะเข้าในเนื้อไข่โดยตรงแบบ one by one ที่เราเรียกเทคนิคนี้ว่า ICSI นะคะ จากนั้นถ้ามันเจาะได้เจาะติด มันก็จะมีลักษณะเป็น ทู พี เอ็น เป็นสองจุดๆแบบนี้ นี่คือเรียกว่าปฏิสนธิติดเป็นตัวอ่อน day หนึ่ง เวลาผ่านไปหนึ่งวัน ตัวอ่อนตัวนี้มีการแตกเซลล์หรือแบ่งเซลล์นะคะ นั่นคือมันมีชีวิตนะคะ มันมีพลังงานมันก็มีการแตกเซลล์แบ่งเซลล์ออกเป็น สองถึงสี่ เซลล์แบบนี้ เราเรียกว่าตัวอ่อน day สอง คือตัวอ่อนที่เข้าวันที่สอง ตัวอ่อน day สอง มี สองถึงสี่ เซลล์ บางคนก็อาจจะมี สอง เซลล์ บางคนก็อาจจะมี สาม เซลล์ บางคนก็อาจจะมี สี่ เซลล์นะคะ มันจะมีได้ สองถึงสี่ เซลล์ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ นะคะ อันนี้เป็นตัวอ่อนของครูก้อยนะ ต่อมาเป็นภาพตัวอ่อน day สาม คือภาพนี้ อ่า หน้าตามันจะสวยเหมือนดอกไม้นะคะ นี่คือตัวอ่อน day สาม นะคะ เป็นตัวอ่อนที่คุณแม่ถามคำถาม จะมีเซลล์ทั้งหมด หกถึงแปด เซลล์นะคะ ของครูก้อยก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และอาจจะมีเซลล์ที่ซ้อนกันอยู่ด้านล่าง เพราะว่าภาพมันเป็น สอง มิตินะคะ นะ หกถึงแปด เซลล์ บางคนมี หก บางคนมี เจ็ด บางคนมี แปด ก็ยังถือว่าเป็นตัวอ่อน day สาม ที่ยังอยู่ในเกณฑ์นะคะ คือ หกถึงแปด เซลล์เนี่ยค่ะ หน้าตาของตัวอ่อน day สาม คือ แปด เซลล์สูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยความที่มันมีแค่ แปด เซลล์เนี่ยมันยังหวังผลไม่ค่อยได้ในเรื่องของการฝังตัว ซึ่งจริงๆนะตัวอ่อนระยะนี้เนี่ยถ้ามันอยู่ในธรรมชาติของเราไม่ได้ถูกเก็บไข่ออกมาปฏิสนธิภายนอกด้วยกระบวนการ ICSI หรือว่าทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยพอมันมีการปฏิสนธิภายในเนี่ยแล้วมันมีการแบ่งเซลล์เนี่ยตัวอ่อนแบ่งเซลล์สามวันหรือตัวอ่อน day สามเนี่ยมันยังล่องลอยอยู่บริเวณท่อนำไข่ตามธรรมชาติมันยังไม่ได้เคลื่อนตัวเข้ามาฝังที่โพรงมดลูก ซึ่งมันจะเคลื่อนตัวเข้ามาฝังที่โพรงมดลูกหลังจากที่มันแบ่งตัวไปแล้ว ห้า วัน เราเรียกตัวอ่อนนั้นว่าระยะบลาโตซิส ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้มันเริ่มเคลื่อนตัวมาที่โพรงมดลูกแล้ว จากนั้นประมาณ day หก day เจ็ด มันก็จะเริ่มฝังตัวเข้าไปที่เยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ ประมาณ day หก day เจ็ด มันก็จะเริ่มฝังตัวเข้าไปที่เยื่อบุโพรงมดลูก จากนั้นก็จะเริ่มสร้างรก พอเริ่มสร้างรก รกก็จะผลิตฮอร์โมน เอช ซี จี เพราะฉะนั้นก็จะสามารถเนี่ยตรวจเจอฮอร์โมน เอช ซี จี นะคะ หลังจากที่ตัวอ่อนเนี่ยแบ่งเซลล์มาแล้วเนี่ยห้าวัน แล้วนับไปอีกประมาณสัก สองถึงสี่ วัน ก็อาจจะเจอ เอช ซี จี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือต้องรอให้เมนขาด รอให้เมนขาดถ้านับตามธรรมชาติก็คือประมาณ สิบสี่ วัน อันนี้จะเห็น เอช ซี จี ในปัสสาวะแบบชัดๆ แต่ว่าถ้ามันเพิ่งจะฝังบางทีรกยังทำงานอ่อนๆ ก็เป็นตัวผลิตฮอร์โมน เอช ซี จี แบบอ่อนๆ ก็อาจจะไม่เจอ เอช ซี จี ในช่วงที่ฝังตัวแรกๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคนท้องธรรมชาติเนี่ยให้เมนขาดสักประมาณ สองถึงสาม วัน ถึงจะเริ่มเจอ เอช ซี จี แต่ถ้าเป็นคนที่ทำเด็กหลอดแก้ว แล้วมีการฝังตัวอ่อน day ห้า ระยะบลาโตซิสนะคะ ฝังไปสัก หก วัน เริ่มเริ่มเจอ เอช ซี จี ในปัสสาวะแล้วนะคะ เพราะว่าเราฝังตัวอ่อน day ห้า เลย คือเราไม่ต้องรอนับตั้งแต่วันไข่ตก หรือว่านับตั้งแต่วันปฏิสนธินะ เอาเป็นว่าเทียบกันชัดๆ ระหว่างตัวอ่อน day สาม นะคะ กับตัวอ่อน day ห้า ตัวอ่อน day สาม มีเซลล์แค่ประมาณ หกถึงแปด เซลล์เท่านั้น และตามธรรมชาติมันยังไม่เคลื่อนตัวไปฝังที่มดลูก มันยังล่องลอยอยู่แถวท่อนำไข่อยู่เลยส่วนตัวอ่อน day ห้า เป็นตัวอ่อนที่เรียกว่าระยะบลาโตซิสนะคะ เป็นระยะที่มีเซลล์หลายร้อยเซลล์แล้ว ไม่ได้มองเห็นเป็นแบบนี้แหละ เป็นเซลล์ที่เป็นกลุ่มเซลล์แน่นๆหลายร้อยเซลล์และมี inner cell ก็คือเซลล์ภายใน และเซลล์ที่อยู่รอบนอก เซลล์ภายในที่เราเห็นเป็นก้อนๆตัวเนี้ยจะเจริญไปเป็นตัวอ่อนหรือทารกหรือลูกของเรา เซลล์รอบนอกตรงนี้จะเจริญไปเป็นรกนะคะ มีการแบ่งเซลล์ออกเป็นเซลล์ชั้นนอกและเซลล์ชั้นใน ส่วนตัวอ่อน day สาม ยังไม่มีการแบ่งออกเป็นเซลล์ชั้นนอกหรือว่าเซลล์ชั้นใน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ถามว่าตอนนี้คุณแม่มีตัวอ่อน day สาม และมีตัวอ่อน day ห้า อยู่นะ อันไหนหวังผลในการติดหรือไม่ติดได้มากกว่ากันคะครูก้อยแน่นอนตามสถิติค่ะส่วนใหญ่ปัจจุบันแล้วนะคะในการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยคุณหมอจะใส่ตัวอ่อน blastocyst เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกคลินิก คือต้องเลี้ยงตัวอ่อนให้ถึงระยะ blastocyst ก่อนแล้วนำตัวอ่อน blastocyst นั้นน่ะเข้ากลับมาฝังที่โพรงมดลูกกรณีที่มีการได้เตรียมผนังมดลูกหรือบำรุงผนังมดลูกแล้ว แต่สำหรับบางเคสนะคะที่ใส่ตัวอ่อน day สาม หมายความว่าคุณหมอเล็งเห็นว่าตัวอ่อนตัวนี้มันดูร่อแร่ มันดูไม่แข็งแรงเกรดไม่ค่อยดี หากเลี้ยงต่อภายใต้ห้องแลบที่มีข้อจำกัดอาจจะไม่รอด เขาก็เลยสู้ดันใส่เข้าไปเผื่อฟลุกมากกว่าเออเพราะฉะนั้นถามว่าเคสที่คุณหมอใส่ตัวอ่อน day สาม ก็คือเคสที่ตัวอ่อนดูไม่ค่อยดี <laughs> เคสที่ตัวอ่อนดูไม่ค่อยดี ใส่ดันดันฟลุกไปดีกว่าปล่อย ถ้าปล่อยแล้วมันอาจจะตายเลยก็ได้ หรือว่าห้องแลบที่ใช้เป็นห้องแลบที่ยังมีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ ที่จำกัดให้ตัวอ่อนตัวนั้นเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางทีเราต้องมีตู้เลี้ยงรวม เออ เพราะว่าเราทำในโรงพยาบาลที่มีคนมาใช้บริการเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นข้อจำกัดของแลบก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณแม่ day สาม กับ day ห้า day ไหนมีโอกาสติดมากกว่ากัน day ห้า เพราะตามธรรมชาติ day ห้า มันเป็นตัวอ่อนเป็นระยะที่พร้อมในการฝังตัวอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราได้ตัวอ่อน day ห้า แล้วเนี่ยครูก้อยแนะนำทุกเคสนะคะที่อายุ สามสิบห้า ปีเป็นต้นไปให้ request คุณหมอนะคะส่งตรวจคัดโครโมโซมตัวอ่อนก่อน เพราะแม้กระทั่งคุณได้ตัวอ่อนถึงระยะ blastocyst แล้วนะคะบางคนเกรด D นะเกรด เอ บี เกรด เอ เอ เกรด บี บี เกรด บี ซี อะไรก็ว่าไปซึ่งมันจะมีเกรดนะคะทำไมเกรดของตัวอ่อน day ห้า ถึงมีตัวหนังสือสองตัวนะคะตัวหนังสือตัวแรกเขาบอกถึง inner cell หรือเซลล์ภายในแต่ตัวหนังสือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่สองเขาบอกถึง in ตัวเซลล์รอบนอกที่จะเจริญไปเป็นรก ยกตัวอย่างเช่นเกรด บี บี ความหมายคือ B ตัวแรกคือ inner cell คือเซลล์ที่เป็นตัวอ่อน B ตัวหลังก็คือความสวยของเซลล์รกแต่ถ้าเป็นตัว day สาม เกรด B เขาจะไม่มีเกรด บี บี เกรด A เกรด B เกรด C ไปเลย เพราะว่ามันไม่มีเซลล์ภายในไม่มีเซลล์ภายนอก มันคือเซลล์เดียวรวมๆกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามเราได้ blastocyst แล้วเกรดพิจารณาจากตัวเลขจากตัวอักษรเลย เอ เอ ดีกว่า เอ บี นะคะ เอ บี ดีกว่า บี บี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราต้องตรวจโครโมโซม เพราะต่อให้ตัวอ่อนเกรดดี ตัวอ่อนสวย แต่ถ้าเขามีความผิดปกติทางโครโมโซม ก็ฝังไม่สำเร็จนะหนึ่งฝังไม่สำเร็จ สอง ฝังอาจจะติด พอติดปุ๊บ ก็จะเกิดการแท้งในไตรมาสแรก คือ natural selection นะคะ ธรรมชาติมันจะคัดเลือกสิ่งที่มีความผิดปกติ มันจะดีดออกไปเลย มดลูกมันจะดีดออกไปให้เกิดการแท้งตั้งแต่ในไตรมาสแรก หรือหลุด คิว ซี ไตรมาสแรกไม่ได้ขับให้แท้ง พอเติบโตมาหมอก็มาตรวจปรากฏว่า เป็นดาวน์ซินโดรม หรือว่ามีความผิดปกติทางโครโมโซม ก็จะต้องยุติการตั้งครรภ์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามสิบห้า ปีเป็นต้นไป request ส่งคัดโครโมโซม ทุกกรณี เราจะใส่ตัวอ่อนระยะบลาสโตซิสที่คัดโครโมโซมผ่าน แล้วก็ภายใต้การบำรุงผนังมดลูก หรือการเตรียมผนังมดลูก ที่ผนังมดลูกสวยแดงสามชั้นใส่เป็นวุ้นหนา แปดถึงสิบ มิล และไม่มี โรคแทรกซ้อนในการต้านตัวอ่อน ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ โอเค ตอบคุณแม่ท่านนี้นะ ถามนิดเดียว <laughs> day สามกับ day ห้า ใส่ day ไหนดี มีโอกาสเพิ่ม โอกาสตั้งครรภ์ จริงๆ ตอบสั้นๆเลย day ห้า ตามสถิติ แต่อธิบายให้เข้าใจเชิงลึกว่านอกจากจะ day ห้า แล้วมันยังมีปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะ ที่จะทำให้เราฝังไม่สำเร็จ หนึ่งในนั้นก็คือการเตรียมผนังมดลูก แต่ถ้าเราไม่ได้คัดโครโมโซมตัวอ่อน เราก็จำเป็นต้องเตรียมผนังมดลูกให้ดีที่สุดอยู่ดี และคาดหวังให้ตัวอ่อนที่เรามีนั้นเป็นตัวอ่อนที่ปกติ คือทำได้แค่คาดหวังให้เขาปกติ แต่หน้าที่เราเราก็มีหน้าที่เตรียมผนังมดลูกให้พร้อมนะคะ ตามนี้ค่ะ